สวัสดีครับ แนะนำเครื่องสีข้าวรุ่น T สองร้อยห้าสิบ ของทางร้านเทพโรงสีข้าวไทยนะครับ ซึ่งตอนนี้ของ ทางร้านก็ได้มาติดตั้งเครื่องสีข้าวที่ จังหวัดหนองบัวลำภูบ้านท่าศาลานะครับตำบลมะเฟือง ซึ่งตอนนี้ก็เป็นการแนะนำวิธีการสีให้ลูกค้านะครับ ตอนนี้ก็เป็นการสีข้าวรวม และก็แยกปลายนะครับ ส่วนตะแกรงเหลี่ยมตัวนี้ก็ทำหน้าที่ในการ แยกลำแยกปลายนะครับแล้วว่าผ่านตู้ดูดแกบทำความสะอาดอีกครั้งหนึ่ง ก่อนมาเป็นข้าวรวม ส่วนโรงสีก็จะประกอบไปด้วยหลุมเทข้าวเปลือกนะครับ สามารถเทในระดับพื้นได้สะดวกนะครับ จากนั้นก็ข้าวเปลือกก็จะขึ้นไปผ่านตู้ดูดเป่าข้าวลีบทำความสะอาด ข้าวเปลือกด้วยแรงลมนะครับ กำจัดข้าวลีบ และมาผ่าน ตะแกรงทำความสะอาดข้าวเปลือกอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อให้ข้าวสะอาด เมื่อได้ข้าวเปลือกที่สะอาดแล้ว ค่อยขึ้นไปหินขัดลูกแรกนะครับ ซึ่งทำหน้าที่ในการปอกข้าวเปลือก แต่ก็มาผ่านตะแกรงตู้ ดูดแกบเราขึ้นไปหินขัดชุดที่สองนะครับ ค่อยมาเป็นข้าวรวม ขัดขาวนะครับแล้วแยกปลาย เครื่องสีข้าวก็สามารถใช้ไฟเฟสเดียวหรือสามเฟสก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับพื้นที่ของลูกค้านะครับ ส่วนช่องนี้ก็จะเป็นปลายข้าวนะครับ เครื่องสีข้าวก็สามารถแยก ข้าวที่หนึ่งที่สองได้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะสีรวมหรือสีแยกก็ขึ้นอยู่กับ ลูกค้านะครับ ส่วนชุดนี้ก็จะเป็นบอลลูนลำนะครับ ลูกค้าสามารถ เพิ่มเติมได้นะครับ ซึ่งทำหน้าที่ในการพักลำ ดักลำนะครับ ลำก็จะเป็นลักษณะลำรวมซึ่งได้จากสองหัวขัดขาวนะครับ มาร่วมกันอยู่ด้านหลัง ส่วนด้านหลังของโรงสีก็จะมีพื้นที่สำหรับในการเปลี่ยนตะแกรงหรือทำความสะอาดได้ง่ายนะครับ และลูกค้าท่านใดที่ต้องการเครื่องสีข้าวหรือต้องการคำปรึกษา เกี่ยวกับโรงสีสามารถติดต่อสอบถามกับทางร้านเทพโรงสีข้าวไทย ได้นะครับ